อีสานวันละคำ เสนอโดย udon108.com วันนี้เสนอคำว่า คะลำ คะลำ ถือว่าเป็นมรดกทางปัญญาอย่างหนึ่ง ที่ผลิตออกมาจากความรู้ของคนอีสาน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากความเชื่อ บรรทัดฐาน ค่านิยม การทดลอง การปฏิบัติในแง่ส่วนบุคคล และจากการปฏิบัติสัมพันธ์กับบุคคลอื่นในสังคม และเห็นว่าไม่ควรจะทำ ไม่ควรประพฤติ ปฏิบัติออกไปทั้งนี้ คะลำได้ครอบคลุมการดำเนินชีวิต แนวปฏิบัติต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น สตรีมีครรภ์ไม่ควรกินอาหารแสลง เพราะจะทำให้ไม่ดี มันจะคะลำ ถือว่าไม่ดี ไม่งามไม่เหมาะสม เช่น อย่ากินเข้าไปได้อีหลา มันคะลำ ส่วนคนเจ็บคนป่วย ก็มีอาหารมากมายที่ต้องห้ามกิน เช่น ห้ามกินถั่วฝักยาว ห้ามกินของรสเปรี้ยว ห้ามกินข้าวต้มห่อ อีกมากมาย ข้อคะลำทั้งหมดเป็นมาตรการในการควบคุมดูแล และเป็นมาตรฐานของพฤติกรรม ความประพฤติที่พึงปรารถนาของสังคม รวมทั้งแบบแผนปฏิบัติส่วนบุคคลที่ก่อให้เกิดผลด้านบวก แก่ผู้ถือข้อคะลำ ทั้งในด้านสวัสดิภาพชีวิต ความมั่นใจ กำลังใจในการดำเนินชีวิตของตนเอง และความสัมพันธ์กับคนอื่น ซึ่งในปัจจุบันยังคงหลงเหลือข้อคะลำอยู่หลายข้อที่คนอีสานยังยึดถือปฏิบัติ และมีอิทธิพลต่อความคิดความเชื่อค่านิยมและอุดมการณ์ในสังคม ซึ่งถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่ตกทอดจากการสั่งสมปฏิบัติของบรรพบุรุษอีสานที่ได้ถือกันมาค่ะ ตอนต่อไปเสนอคำว่า ไทย